พี่ๆ น้องๆ พ่อๆ แม่ๆ เอฟซี ทุกคนครับ มื้อนี้เฮาสิมาฉีดแคลเซียมโบรอนครับ แคลเซียมโบรอน เป็นเสริมครับ ซอยให้ผลไม้ติดลูกครับ ขั้วแน่น ลดการหลุดร่วงของผลครับ เฮาสิมาฉีดบักม่วงน้ำดอกไม้ครับ ซึ่งเฮาเคยฉีดไปแล้วครั้งหนึ่งครับ นี่เฮาสิมาฉีดอีกครั้งหนึ่ง นี่ครับ เฮามาฉีดแล้วครั้งหนึ่ง ดอกยังบ่บานดีครับ ตอนนี้ดอกบานดีเต็มที่แล้วครับ เฮาจะมาฉีดให้ กำลังจะติดลูกแล้ว กำลังเป็น นี่ ติดลูกขึ้นมาแล้วครับ บักม่วงน้ำดอกไม้ครับ เป็นชีวภัณฑ์ครับ บ่อันตรายต่อพืช บ่อันตรายต่อแมลงครับ พวกผึ้ง แมลงที่มาซอยผสมเกสรครับ จะบ่อันตรายต่อเขาครับ ซอยให้ขั้วเหนียวครับ ลดการหลุดการหล่นของผลไม้เฮาครับ ฉีดได้เลยครับ ฉ่ำๆ เลย ฉีดได้ครับ ไม้ทุกชนิดครับ แล้วก็ได้ทุกระยะของต้นไม้ บ่จำเป็นจะต้องเฉพาะช่วงที่ออกดอกติดลูกครับ มันเป็นธาตุอาหารเสริม อาหารรองครับ ซอยบำรุงต้นไม้ บำรุงการเจริญเติบโตครับ บ่ว่าจะเป็นกิ่งก้านใบดอกผลครับ หลักๆ ก็คือซอยให้ผลไม้ของเฮาขั้วเหนียวครับ ติดทนทาน บ่ร่วงง่ายครับ บ่หล่นง่าย ม่วงน้ำดอกไม้ครับ กำลังดอกบานครับ เฮามาฉีดแคลเซียมโบรอนครับ เพื่อเป็นธาตุอาหารเสริมครับ ให้เขาติดลูกดีครับ บ่หล่นง่ายครับ ใส่ได้ผลกับไม้ผลทุกชนิดครับ บ่ว่าบักพริกบักแตง ลำไย มะม่วง เฮาใส่ได้ทุกช่วงทุกระยะของพืชครับ บ่แม่นว่าให้เฉพาะตอนที่เขาออกดอกครับ นี่ มีติดลูกแล้วเฮาก็ให้ได้ครับ นี่อย่างต้นละมุด ติดลูกหน่อย ซอยบำรุงต้น ธาตุอาหารเสริมครับ ฉีดใส่ให้มันทั่วๆ ครับ นี่น้ำดอกไม้ นี่เป็นบักม่วงแรดครับ ม่วงแรดจะมีอยู่ฝั่งพุ้นอีกสามต้น ฝั่งนี้อีกสามต้น เน้นปลูกกินครับ บ่ได้ปลูกขาย เพราะว่าปลูกมา 4 ปี 4-5 ปีแล้ว บ่ได้ขายจักเทื่อ มีแต่กิน <laughs> กินเก่งครับ <laughs> น้ำดอกไม้ครับนี่ น้ำดอกไม้ก็แทบจะบ่ได้สุกครับ กินเก่ง บ่ได้ขาย มีแต่กินครับ เอาแจกหมู่ แจกเพื่อนบ้านครับ ญาติพี่น้อง บ่ได้ขายหรอกครับ มันบ่หลาย แล้วก็บักม่วง เดี๋ยวนี้มันปลูกกันได้แทบจะทุกครัวเรือนครับ มันขายก็ราคาบ่แพงคือจั่งพ่อค้าแม่ขายที่ไปขายอยู่ตลาดครับ อยู่ตลาดน่ะแพงอยู่ กิโล 40 บาท จั่งบักม่วงน้ำดอกไม้ เขาขายกินส้มก็กิโลละ 40 บาท อยู่นำบ้านๆ เฮาก็ขายกิโล 10 บาทก็ยังขายยากอยู่ครับ บ่เป็นหยังครับ เฮาเน้นปลูกกินครับ ปลูกกินเพื่อสุขภาพ จะบ่ใส่ยาใส่หยัง ใส่แต่ปุ๋ยอินทรีย์ ปุ๋ยก็แทบจะบ่ได้ใส่แล้วครับ อันนี้มันเป็นระบบน้ำนะครับ เป็นระบบน้ำหยด ต่อน้ำใส่ทุกต้นแล้ว เดี๋ยวเบิ่งมันสิแห้งสิแล้งบ่ช่วงนี้ น้ำบ่ทันได้ต่อขึ้นมาครับ สิต่อขึ้นมาแล้วนี่ครับ เพราะว่าผลไม้เขาติดลูก ติดดอกออกลูกเขาจะต้องการน้ำหลายครับ แต่ว่าตอนนี้เขาซอย บำรุงดอกครับ บำรุงดอก บำรุงผล ขยายผลให้ใหญ่เร็ว ให้สมบูรณ์ครับ แคลเซียมโบรอน บ่เป็นอันตรายต่อผึ้งที่ซ่อยผสมเกสรนะครับ บ่ว่าจะเป็นผึ้งเป็นมิม ที่ซ่อยผสมเกสรนี่ครับ นี่เป็นบักม่วงแรดนี่ บักม่วงแรดยังบ่ทันได้ออกปานใดครับ ดอกยังบ่ทันได้หลาย ครับ ทักทายทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ 21 ท่านครับ ก่อนอื่นก็สวัสดีปีใหม่นะครับ พ่อๆ แม่ๆ พี่ๆ น้องๆ ลุงป้าน้าอา เอฟซี ทุกผู้ทุกคนครับ ปีใหม่นี้ก็คาดหวังสิ่งใดก็ขอให้สำเร็จได้ดังใจครับ เหนือสิ่งอื่นใดก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรง มีกำลัง กินได้นอนหลับครับ หลายๆ ท่านกำลังเจ็บไข้ได้ป่วยก็ขอให้หาย ขอให้มีเงินมีคำมีทองใช้ครับ ปีใหม่นี้สิ่งใดบ่ดีก็ขอให้มันหมดไปกับปีเก่าครับ มีความสุขทุกผู้ทุกคนครับผม สุขภาพร่างกายแข็งแรง กินดีอยู่ดีนอนหลับครับ อย่าเจ็บอย่าไข้ครับ ส่วนอย่าจน เฮาก็ต้องขยันหารักษาไว้ครับ จั่งสิบ่จน <laughs> ทางนี้ดอกเริ่มบานแล้วครับนี่ อันนี้เป็นบักม่วงแรดนี่ ต้นนี้ม่วงแรด เมืองจันทน์ดอกเขาบักใหญ่เลยครับ สมบูรณ์ ดอกเขาสมบูรณ์งามครับ ช่อดอกเขา ช่อดอกใหญ่ๆ เลย ฉีดอาหารเสริมครับ บำรุงดอก เร่งการติดลูก ลดการหลุดร่วงของผลครับ แคลเซียมบวกโบรอนครับ ฉีดให้ได้กับพืชทุกชนิดครับ ซอยขยายลูกให้สมบูรณ์ครับ ซอยให้ขั้วเหนียวแน่น บ่หลุดร่วงง่ายครับ ทำให้ลูกบ่หลุดร่วงง่าย ปลูกไว้อยู่นี่ประมาณเกือบ 10 ต้นนะครับ มีบักม่วง บักม่วงแรด บักม่วงแรด ม่วงแรดมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ม่วงแรดมีห้า หก เจ็ด แปด ม่วงแรดมีแปดต้นครับ น้ำดอกไม้มีสองต้นครับ น้ำดอกไม้มีสองต้น แบ่งกันกินกับกระรอก ปีที่แล้วกระรอกแทะกินหมด <laughs> อยู่ทั้งต้น เหลือไว้แต่เม็ดบนต้นเลย ขั้วเหนียวแน่นครับ กระรอกกิน กินหมดเลยครับ เหลือแต่เมล็ดมันติดอยู่กับขั้วมันนั่นนะ บ่ยอมหลุด บ่ยอมร่วงลงมาเลย กระรอกกินหมดต้นหนึ่ง อันนี้เป็นน้ำดอกไม้ครับ ก้านดอกแดงๆ นี่ บักม่วงแรดครับ นี่ก้านดอกออกสีชมพูชมพูนี่ ม่วงน้ำดอกไม้ครับ นี่เป็นหมากละมุดครับนี่ ติดลูกแล้ว นี่ ติดลูกแล้ว เอาว่าฉีดได้กับพืชครับ ทุกระยะพืช บ่ว่าพืชจะเป็นดอกเป็นหน่วย หรือว่าเป็นก็ใช้ได้ครับ นี่เป็นต้นขนุน ปลูกได้ 4 ปีคือกันครับนี่ ปีที่แล้วเขาติดลูกอยู่ ปีนี้บ่เห็นติดลูกเลย หรือว่ายังบ่ทันถึงเวลาของเขา แคลเซียมโบรอนครับ หาซื้อได้ตามท้องตลาดทั่วไปครับ ประมาณลิตรละ 100 ครับ หรือว่าจะมีแบบสูตรผสมเองก็มีครับ เขาจะมีขายแบบเฮามาผสมเองครับ ลิตรหนึ่งจะสามารถผสมน้ำฉีดได้ 200 ลิตรต่อน้ำ 200 ลิตร ถือว่าถูกอยู่ครับ 2,000 ลิตรพุ้นละ แคลเซียมโบรอนครับ หาซื้อได้ตามท้องตลาดทั่วไป มีในติ๊กต็อกรัชดา ติ๊กต็อกรัชดาก็มีครับ ลองไปติดต่อเข้าไปเบิ่งครับ เดี๋ยวเบิ่งขวดให้มันเบิ่ง นี่ แคลเซียมโบรอน เพิ่มขั้วเหนียว ลดการหลุดร่วงของผล นี่เลยครับ อัตราการใช้ 50 ซีซี ต่อน้ำ 20 ลิตรครับ อันนี้คือ 1 ลิตรครับ 1,000 ซีซี ใส่คุ้มครับ แล้วก็หลังใส่ก็เก็บปิดฝา เก็บไว้ในที่ร่มครับ ใช้ได้เป็นปี 2 ปีครับ ครับ สำหรับมื้อนี้ก็สิทักทายคุณพี่สงชำนาญครับ สวัสดีปีใหม่ครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงครับผม มีเงินมีทองใช้ เฮงเฮงปังปังครับ มื้อนี้ผู้ใดก็เสี่ยงโชคก็ขอให้ปังปังทุกผู้ทุกคนเด้อครับ เลขเด็ดเลขดังผู้ใด <laughs> มื้อนี้เป็นวันแห่งความหวังของทุกคนครับ <laughs> จั่งใดก็อย่าสิลืม 58 <laughs> 58 เด้อครับ เลขดัง 58 คันบ่ถืกก็ตัวไผตัวมันครับ สำหรับมื้อนี้ก็สิขอลงไว้ส่ำนี้ครับผม เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้า สำบายดีมีสุขครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ได้สร้างคลิปใหม่ๆ พ้อกันใหม่ครับ สวัสดีครับ